มาครับ อากาศฮ้อนๆเนาะเปียกหมดยอดเบิดแล้วครับตอนนี้ <laughs> ได้ยินมาเนาะครับเนาะ ครับผม ได้เป็นตำมาม่าครับผมมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับ ตำมาม่าใส่กุ้งครับผม โอ้ ครับ โอ้ขายเครื่องหมดแล้วเนาะ มาครับมาครับ ชิมกันครับผม รายการครับผม ว้าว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  กระเทียมก็เป็นกระดันนะบัดนี้ มาครับเออ แสบๆมากๆครับผม เมนูเส้น <laughs> กุ้งลวกครับผม จำแบบกุ้งลวก
อร่อยไหม
สุดยอด ผู้ตำบ่ได้กินผู้กินบ่ได้ตำ <laughs> นี่ครับผม แม่เพิ่นกินบ่ได้นะครับผมพวกของเผ็ด ของเผ็ดของจัดๆนะครับ ของบ่ค่อยดี นะครับ กินให้เนาะเฮากินให้ <laughs> ครับผม
ทอดหมกกระทงสีดำกิน ยังไม่เช้าแล้ว
ไม่ได้เฮ็ดเวียก
เอาที่จะให้ไก่
นะครับผม อันนี้ตำแบ่งออกนะครับ แบ่งเป็นสองชุด <laughs> อันหนึ่งถ่ายคลิปครับผม อันหนึ่งกินอยู่หน้าบ้าน ผมนั่งกินอยู่ผู้เดียว <laughs> มาครับ มามา ผักกาดแก้ว อากาศร้อนหลายครับผม บู๊สุดยอด ไก่เนาะครับเนาะไก่ที่สงกรานต์ละ มื้อนี้ก็วันที่เท่าไหร่เหรอ ก็คือหลงวันที่ <laughs> ครับผมหันไก่แล้วเนาะเข้าเดือนเมษายนนะครับผม ไปข้างกลาง แล้วกินแล้วก็ไปจีเขาต่อนะครับเขาช่วงนี้ก็หลายหลายครับผม สีเขาสงกรานต์นะครับ กุ้งใหม่ๆครับผมจะตัวกรอบๆ ตำมาม่า สุดยอดครับผม เห็ดสมๆนะยักหน่อยครับผม เน้นสมๆเปรี้ยวหวาน <laughs> ห่อนได้นะครับเนาะ เปียกหมดหยอดแล้วผมก็ได้ อยากคำครับผม สุดยอดครับ